สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ นะจ้าทุกคน มื้อนี้แม่พามาเบิ่งบรรยากาศเนาะกินเล้งเอ่อร่วมญาติเนาะวันเกิดน้ำพริกนะคะ นี่ พริกพริกแม่ถ่ายวิดีโอแล้วนี่ สวัสดีค่ะก่อน วันเกิดใครคะ
สวัสดีครับ
วันเกิดใครคะ
วันเกิดหนู
วันเกิดพี่น้ำพริก อันนี้กิน กินหมูกระทะ นี่จ้าทุกคนมื้อนี้งานวันเกิดน้ำพริกเนาะพากันกิน <laughs> มีมีสามวงเนาะวงนี้จะเป็นอันหมูกระทะเนาะนี่ค่ะ หมูกระทะนี่ มีเอาอันนั้นเซอเหยเอามันหมูเซอ อยู่ในบ่เอาหมูเอาตอนหมูเซอนะมันจึงมีไหม อืม เออ กินมีเท่านี้ล่ะคนก็ได้ นี่ กินหมูกระทะพี่พริก กี่ขวบแล้วลูก สิบ สิบเต็มเนาะย่างสิบเอ็ด นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นวงนึงเนาะทั้งอยู่หน้าบ้านแล้วก็ นี่ อันนี้จะเป็น <laughs> ปะสายอู่กันไม่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ อานอนก็นอน เป็นทรงที่อานอนนอน เป็นทรงที่อานอนนอนพอดีเนาะนี่ ครับ ครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นวงทางใน วงทางใน
สวัสดีค่ะ ลาบปลาค่ะ
อ่า อันนี้ลาบปลาเออ
สวัสดีค่ะดูพี่ดาวินอยู่ค่ะ
อันนี้เป็นลาบป่าคุณยายเนาะกับต้มป่าลาบป่าต้มป่า เดี๋ยวพาไปเบิ่งวงข้างหลังเนาะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็น เป็นวงข้างหลังเนาะ วงข้างหลัง มียาสูบกำลังพร้อม <laughs> มื้อนี้ แขกพิเศษกับลุงตู่นะคะ ลุงตู่ได้ มีแขกพิเศษพร้อม <laughs> นี่ อันนี้ก็เป็นวง วงผู้ชายเนาะ วงพ่อบ้าน นี่หันมาหน่อยเท้า อืม มียาสูบกำลังพร้อมแล้ววะ <laughs> อุ้ย นี่ อัน อันนี้กะจิกโกเนาะทุกคน มีจิกโกมา จิกโกประจำหมู่บ้าน <laughs> จิกโกประจำหมู่บ้าน ลูกหลานนี่แหละ มาเลาะหากินเนาะทุกคน งานฟรีอยู่ใส่กะ เห็นอยู่หัน <laughs> นี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นวงพ่อบ้าน เมนูมื้อนี้ก็ก้อยป่าวอะ ก้อยป่านะคะ เมนูมื้อนี้นี่ มีอัน
แซ่บๆแซ่บๆมาได้
น่าลุงตู่
แซ่บกัน
มีของหวานพร้อมเนาะของหวานก็รวมมิตร นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเป็นก้อยป่าเนาะทุกคนนี่ อันนี้ก้อยดิบมันบออบ
มาเพิ่นไปจับ
โอ้อันนี้ก้อยดิบทุกคน
ไก่เมเพิ่นเด้
มาเด้อจ้ะมาแซ่บๆน้ำกันเนาะ
ไก่เพิ่นเด้
นี่
ไก่กินอากาศ
นั่งข้างพ่อบ้านนี่ก็จะเป็น เป็นผู้บ่าวเด้อทุกคน
ไก่ลูกบ่ขึ้น
ผู้บ่าวเหิม ละว่าลุงตู่
เออ
ผู้บ่าวเหิมละว่า ต้องการอันแม่ฮ้างนางไม้ละวะ <laughs> แม่ไม้ลูกติดเอาอยู่บ่
เอา
เอาเมิดละวะ
แต่มันพัก ดีลูกไก่ตูนเลย
เหมือนบอก
อืม
ไม่ใช่ไป
โอ้เอาให้เพิ่นแต่น้อยๆเพิ่นโกดให้เพิ่นน้อยๆคู่นึง
นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะจะอุ่นโอเดี๋ยวจักหน่อยเนาะทุกคน
สีเขียว ไม่ไฟเบิ่งนี่โมโมเห็นว่าบ่ลูกตูนแน่นอนแหละ
หูร่นเหรอ
เออร้านตัดผมอะไร
หั่นมาเลยออบ
ให้เพิ่นคู่นึงลูกตูนได้น่ะนะ
อ่ะโมยาโมยาเหมือน
มาเล่นเขาได้พี่น้องเด้อ
เห็นลูกเลย
หาหาโมยาเหรอวะ
ปล่อยป๋ามา
ไปเหี้ยนะ
วันนี้แม่เป็นอันแม่เป็นตากล้องคือเนาะ ยังมีทัน ยังมีทันได้เป่าเค้กทุกคนเดี๋ยวจักหน่อยจักหน่อยละเป่าเค้ก
ลิ้นไหมลิ้นไหม
บอบอลิ้นเนี่ย
เอามาไหมแก้วมากินคนละแก้วแล้วก็เพื่อนนะ
เพราะว่ากินนะ
กินเบิร์ดคนนี้แล้วก็มือ
ฮะ
คุณได้พันหนึ่ง
อยากได้พัน เออออกแล้วออกคือโพ
ไม่ไปได้พันหนึ่งน่ะ
หลาวแล้ว
ว่าบลูกไก่กับลูกไก่ฮะออกให้โอ้กวนตีน
น้ำพุขยับเข้ามาหน่อยลูก อธิษฐานลูกอธิษฐานเอา
ก่อนสุขสันต์วันเกิดพี่น้ำพริก
พนมมืออธิษฐานให้หนูโตเร็วๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เรียนหนังสือเก่งๆ เออ เป็นนัก
เลยนะ
ไอ้เนี่ยจะเป็นนักบอลบ่
เย้ เปิดไฟหน่อยค่ะ
มานี่
ใครจะเป่า
น้ำพุน้ำพุจะเป่าไหมคะ เออให้จุดจุดให้น้องเป่าหน่อย ให้น้ำพุ
มาใครจะเป่านะลูกก่อน
เออเออให้น้ำพุเป่าด้วย น้ำพุก็อยากเป่า
ได้เป่าไหม
มาแม่ใครจะเป่านะ
ขอขอใต้ให้น้อง
ร้อนนะร้อนนะ
มันเดี๋ยว
ตรงนี้
เป่าเค้กไหม
เอาพ่อถ่ายให้หน่อย ให้แม่เข้ากล้องหน่อย
แม่
แม่
เอามันหยดใส่แล้วนั่นน่ะ
แม่
ใส่ขนมอะไรนะ
ไม่ก็เอาใส่อันนี้นะ
เป่าเค้กแล้ว
หยดใส่หนูหมดเลย
ไม่เป็นไร
หรอ
มามาใครจะเป่านะ
Birthday to you.
เออก็ได้แล้วนะ
Birthday to you.
มีแต่คนอยากเป่าบัดนี้
อย่ากัดอย่ากัดอย่ากัด
Happy birthday to you.
ทุกคนค่อยว่าเสร็จยัง
อ้าวน้ำพุเป่าเอาเป่าเลยค่ะเอาเป่าแรงๆลูกเป่าแรงๆเออ
ให้พี่ช่วย
เพิ่นว่านะวันเกิดเพิ่น
ก้มลงเอาพี่ช่วย
เป่าอีก
เอาอีกเอาอีก
กินเลย
โอเค เดี๋ยวแม่ไปเอาอัน
ต้อยต้อยแล้ว
เดี๋ยวแม่ไปเอา
ให้
ถ่ายถ่ายถ่ายหน่อย
มี
สองหมื่น
สองร้อย
โตแล้วนะคะ
เอาออก
จะมันขาย
จะเอามา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดึง
เดี๋ยวแม่ไปเอามีดถ่ายถ่ายเดี๋ยวเด้อ
ดึง
เพิ่นก็ผูกเขนเอาหลานเพิ่นเนาะ
ฮะเอาแบบนั้น
เบาง่ายฟังความเด้อลูกเด้อน
เออแม่
เอาออกได้เลยเหรอ
อันถอดออกเลยลูกเดี๋ยวแม่ไปเอานั้นอยู่
เอาผ้าผู้แขนมาเพื่อไม่ตายแน่
นี่นี่ดีนี่ดี
โอ้ยมามามาพี่ปู่ไว้
แล้วไปเพชร
มันจะได้พึ่งพาอาศัยอยู่บนนี้
ได้ยายไทยยาย
ไปเด้อ
เออค่ะ
พอใส่แต่ยูนอยู่อันเพิ่นได้ด่านหลายจักก็ไม้ไปสังหลายเพิ่นเนาะ
มาผู้แขนก้อนนี่มา
เดี๋ยวกับเขาแล้วสิได้เอาเจ้าไปทิมเนาะวะ
นี่ไม่เป่าเหรอ
จะเป่าไหมล่ะ ฮะ
ความเจ็บจะได้ความใครอย่ามี
จับดียีจับน้องเลยนะ
แต่เติ้นจะเป่าเหรอ
ยืนเลย
เอาไปใช้ไม่ได้เพื่อไฟ
ตะวัน
ยุ่งขึ้น
พนมมือพี่วิกพนมมือ
ได้ความใครอย่า
เออ
จับเอาน้องไม่ได้ยีจับเอาให้ใหญ่สูงเศษผาผู้ละให้
ใช้จับ
น้องได้อาศัยด้วยเพิ่นอ่ะ
เอาปูผู้ให้บาทนึง
นบมือไปใต้นะแม่แล้วนบมือไปใต้นะ
น้ำพุเกิดวันไหนหนูน่ะ
เกิดทุกวัน
เกิดวันที่ยี่สิบหก
ง่ายจะได้บัตรง่ายก็ปีกายเด้อบัตร
น้องปูอย่าเล่นได้ไหม
ได้บัตร
อืม
เล่นละตีละได้นี่
นั่นเจ้าของวันเกิดกระเว้าน่ะ
พนมมือพนมมือ
โอนได้กับน้องนะ
ลืมบ่ได้อันคู่กันไหน
นี่เด้ไม่ผูกบ่นี่นะวันเมื่อไหนวันเกิด
มาพี่ยีผูกลูก
เอาเอานะแม่พี่ยีก็ดี
นกอันนี้
ก็ได้โอ้โห
นี่นี่นี่มันก็ตามไปเด้อ
อย่างนี้
เอิ้นบอกเขาให้มันมีเงิน
ทำไมไม่กินร้อยวันพันปี อีเบทำไมไม่กินเค้ก ลูกปลาเอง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 
เค้กไม่ตัดก่อน
นี่นี่มันก็จะตามมือเด้อ
ไม่ใส่ตังก็ได้ผูก
เมเมเมมือ
ตังก็ได้ไม่ใส่ตังก็ได้ยายผูกกับลูกยายผูก
เย็นใช่ปะ
จับก่อนได้ไหมใส่ก็จับ
ดกกับพี่น้องตระกูลนี้ดก ยังมาบ่ครบได้นี่
เด็กน้อย
มือมันเกิดมันชิตาเนี่ยมือหือนี่
สูบมันนี่นะสูบ
ผูกหรอก
ผูกแม่แม่
บอก
ไม่ให้
ผูกหรอกแม่พูดพูดค่อย
เอาผูกนะแม่เอาผูกนะแม่
แม่พูดให้น้องเลยแม่ เร็ว พาจะเขนนะ น้องยังพูดให้อายเนาะเร็วเร็ว เออให้อายพูดเนี่ย เร็วพลิกพลิกเอาเขียนให้เตียผูกหน่อย
เอามา
เออพายเขียนมา เว้าเว้าพร้อมเด้อเว้าพร้อมเด้อ
ใส่ได้ผูกระบอกผูกกระมูระบอกใส่นะ
ใส่เอาผูก
ผูกไหมลูกผูกนะแม่
ผูกก็ใส่ผูกกระมู
ผูกเลยแม่ใส่เงินเพื่อแล้วผูกเลย
เว้าพร้อมเด้อ เว้าพร้อมเว้านี่ไหน เว้านี่
เอาได้แม่เอ้ยเอาได้แม่ ดีมีแห้ง
เออก่อน อืม
ให้ล้ำให้รวยเด้อ
ให้รับไปเลยเด้อว่าแม่
เลขดูดู
เออ เว้าเด้อ
ถามได้บ่เลขงวดนี้ได้บอกบอกกับแม่
พี่ใส่นั้นมาลอยผูกข้างพี่ใส่นะ
จะบ่ใจ
นั่นเกิน
ถาม
แน่นเกินแน่นเกิน
อายนะ
บอกแบบใครใส่
ต้องเลี้ยงน้องนะ
น้องน้องหลายคนเลยนะ
บลัก แต่มันเกิดเขาจะไว้ไหน
หนูอัน
นี้เกิดจะไว้ไหน
โอ้ยเป็นบ้าเด้อ
ของหนูอันนี้
จะด่าพอจะด่าแม่แล้วมันไม่ด่าเจ้านะ
ชีต้า
เออมือ
มันยังร้อนเลย
มันเป็นแบบ
ฮะ
มือมาเกิดชิตาเลยมือนี่
บอก
เออไปฉลองมันแน่
เออบอกกันเด้อ
ขอแบบไม่พลิกความนะได้ไปอูแขง
ขอตั้งแบบนี้นะ
ไปซื้อเค้กมาไปซื้อกินมื้อท่าน้ำมือนี่
แม่ฟ้าใสขอเซอรี่อันนี้
ขอช็อกโกแลต
เดี๋ยวเธอเจ้าภาพเดี๋ยวเธอเจ้าภาพก่อนเดี๋ยวจะพาเอาไหน น้ำพริกเอาไหน
หนูเอา
เออพ่อถ่ายให้ ยังไงของน้ำพุนะ
หนูเอาอันนี้เดี๋ยวนี้
อ๋อน่ากินจังเลยอ่ะ
เออมัน
ไหนเลยฟ้าใส
อ่ะพูเนี่ยมียังไม่พูด
ใส่เอาไหนอันนี้บอก
ฟ้าใสอันนี้พี่เตียวอันนี้
อ่ะแกแกฟอยแกไข่ผูกให้เนาะแก้มแดง
อ่ะฟ้า ฟ้า
น้องอย่างน้อยน้องพี่น้องเนาะ
ทุกปีนแล้วสัน
ฮะ อืดเด็ก อันนึงอืดอันนึง
ได้กินน้ำขาว หนึ่ง
ตะเละอะไรนะ
เสื้อแต่ถุงหิ้วนะเอาใครยังไม่ได้
ให้กินลูกชิ้นไม่หมดมีแต่เติ้ล
เติ้ล
พี่พี่
อยากกินหมดแล้วเอาให้กิน
โอ้ยปี
ปีคู่อัน ไม่จะอ้วก
จะอ้วก
พ่อไม่อ้วก
หมดหรือยังขนมเย็นนั้นนะเติ้ล
ครบระบอกใส่ได้ระบอก
หืม
ย่างผายปะนี่
เติ้ลได้ยัง
ไตเติ้ลได้ยัง
ไปเติ้ลเด้
เติ้ลไตเติ้ลยัง เละ
นี่ก็ยาดอกมันอยู่ในถุง
หนูขอ
พอแล้วเอาไปให้อันเอาไปให้ขี้เมาข้างหลัง
ไม่ให้ให้ยายตายเฮ้ยให้อาตายไหม
ให้อาตายเอา
ให้อาตายนะ
เอาไปให้
เจ้าของนะให้อาตายนะ
ขวัญมาให้
เราไปซื้อของขวัญมาให้นะ
เอาให้อาตายเด้อ
ให้
ป้าตาย
ให้อา
ไม่ใช่ป้าต้องเรียกอาเออ
ตาย เออ
ต้องน้าไม่ใช่เหรอนะ
ไม่ต้องเรียกอา
ดีต้องเรียกอาตาย
ป้าใส่ต้องเรียกป้า
ก็ใส่แล้วเรียกป้าถูกแล้ว
เขาก็เรียกป้ามีป้าสองคน
หืมป้าหนิงบอก
ป้าตี้และป้าปุ๋ย
เออเว้นความเหล่าเนาะเรามีป้า
ป้าตี้กับป้าปุ๋ย ป้าเพลวแม่ก็แม่ปอย
หนาวเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้
เอาไฟผูกแขนไปให้อันลุงตู่ผูกแขนหน่อยนะ
เออ
ลุงตู่อย่าผูกแขนหนูไปให้ลุงตู่ผูกแขนหนูนะเร็วๆเอาไปหมดนั่นเลยลูก
เอาไปหมดนี่ให้พี่ท็อปด้วย
รวยแล้ว
ไปพี่น้องตามไปเบิ่งเนาะข้างหลังมันก็จะคู่เขนเนาะ
แกนบาท
มีวงข้างหลังนะ
ไอ้มินมีเงินจะบาทวะ
เคยซื้อมา
มีวงข้างหลังเนาะ
เอาขนมมาผูกแขนไป
ได้ที่บอก บุมีเงินแม่แม่เอาเงินมาเลย
วันนี้วงบอโคเมโคเนาะ
ยักเป็ด
เอานั่งลงนั่งลงครับ
ป้าต่ายซื้อ
เออ
ไปแล้วอ่ะ
เรื่องกาเราเอาไว้
สาม
นั่งลงนั่งลง
ได้ยังไงบ้างลูกเขียนให้ดิ
ผูกแต่ฝ้ายก็ได้ ผูกแต่ฝ้ายก็ได้ นั่งลง
น่าเกลียดโพสเอาเอาโทรศัพท์มาให้ผม
เป็นหลักฐานเนาะ
ไม่พี่พีต้องไปเอาถุงขนมจะมาเลยป้าต่ายผูกให้
เดี๋ยวเงินนะแม่มานะ
นั่งลงแล้วแม่พริกนั่งลงแล้วแม่ให้ป้าตายผูกนะ
เดี๋ยว
เอานั่งดีๆนั่งดีๆนั่งลงดีๆน้ำพริก นั่งลงดีๆเออผูกแต่ฝ้ายก็ได้
ความเจ็บให้ได้
โอ้มันอายแล้วพี่
เอาอยู่ดี
เดี๋ยวเงินตั้งแม่ไว้กูจะแม่
บ่ยัง
แตกเลย
วิทย์ผู้บ้าบ่ยังดอก เขาบ่เคย เออ
เอาอยู่ดีมีแฮง
ข้างหลังนะพี่น้องเนาะ
เรียนเก่งจบอันนั้น
บ่ฮู้
เงินเงินไม่ท้อไม่ท้อไม่ท้อ
จ้าทุกคนอัน
เงิน
มื้อนี้ก็มาถ่ายความวุ่นวายเออเบิ่งว่าอย่าถ่ายคืออะไรนะ
ถ่าย
มาถ่ายกับแม่นี่
ไปถ่ายกับแม่ไปถ่ายกับแม่ไปถ่ายกับแม่ เออเอาถ่ายกับพ่อก็ได้สิ
เอาถ่าย
หนูจับ
นี่ไง
หนูจับ หนูจับ
โอเคโอเคจับตัวนี้เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะมันสิยาวพ้นเนาะก็ เอาโอเคบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
เขาจับ